ณสนาม Sepang อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบรรยากาศการแข่งขันสนามที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลเต็มไปด้วยความร้อนระอุ สมกับเป็นหนึ่งในสนามที่ท้าทายที่สุดในปฏิทินการแข่งขัน แฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกต่างจับจ้องมาที่มาเลเซีย ด้วยความคาดหวังที่จะได้เห็นการต่อสู้อันดุเดือด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันเสาร์กลับเป็นบทละครสุดพลิกผันที่ไม่มีใครคาดคิด มันคือเรื่องราวของโชคชะตาที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ราวกับฟีนิกซ์ของนักบิดคนหนึ่งที่เคยตกอยู่ในความมืดมิด และการล่มสลายอย่างไม่น่าเชื่อของอีกทีมหนึ่ง ที่เพิ่งจะเฉลิมฉลองชัยชนะอันหอมหวานมาหมาดๆ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้วีรบุรุษกลายเป็นผู้แพ้ และผู้ที่เคยสิ้นหวังกลับมายืนบนจุดสูงสุดได้อีกครั้ง ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ การคว้าตำแหน่ง pole position ของ Francesco Pecco Bagnaia ในครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่ได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งที่ดีที่สุด แต่มันคือการประกาศศักดาการกลับมาทวงฟอร์มเก่งของเขาอีกครั้ง หลังจากต้องเผชิญกับฝันร้ายในสนามแล้วสนามเล่า เรื่องราวการต่อสู้ของ Bagnaia ในวันเสาร์นั้นน่าทึ่งอย่างแท้จริง เขาต้องแบกรับความกดดันมหาศาลจากผลงานที่ย่ำแย่ใน สอง สนามล่าสุดที่มันดาลิกาและฟิลิปไอแลนด์ซึ่งเป็น two pointless weekends ที่ทำให้เขาไม่มีคะแนนติดมือเลย และอันดับในตารางคะแนนรวมก็ร่วงหล่นไปอยู่อันดับ สี่ ยิ่งไปกว่านั้น อุปสรรคของเขายังไม่หมดเพียงเท่านั้น เมื่อเขาต้องเริ่มต้นเส้นทางจากการแข่งขันในรอบ qualify หนึ่งซึ่งเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นหัวใจและไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด อย่างไรก็ตามในมุมมองของ Bagnaia เอง การที่เขาต้องลงไปสู้ใน คิว หนึ่ง ไม่ได้เป็นสัญญาณว่าเขาขาดความเร็วอย่างแท้จริง แต่เป็นผลมาจากการที่เขาไม่สามารถทำรอบได้อย่างสมบูรณ์แบบในวันศุกร์ ซึ่งยิ่งตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาในการกลับมาครั้งนี้ และในเวลาแห่งการชัยชนะ Bagnaia ก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นถึงหัวใจนักสู้ของเขา เขารีดเค้นศักยภาพสูงสุดจากดูคาติ ที พี ยี่สิบห้า ของเขา เพื่อสร้างสรรค์รอบ qualify ที่สมบูรณ์แบบในรอบ คิว สอง ด้วยเวลา หนึ่ง นาที ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง S ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่มีคู่แข่งคนใดสามารถทำลายได้ เป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมแม้จะยังไม่สามารถทำลายสถิติ All Time Lap Record ของตัวเขาเอง ที่ทำไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่ง นาที ห้าสิบหกจุดสามสามเจ็ด S แต่มันก็เพียงพอที่จะส่งให้เขาคว้าตำแหน่ง Pole Position ได้สำเร็จ เป็นครั้งแรกนับแต่สนามที่โมเตกิ คำพูดของเขาหลังจบการแข่งขันที่ว่า "It's a roller coaster" คงจะสรุปอารมณ์และความรู้สึกของการคัมแบ็กครั้งนี้ได้ดีที่สุด ในขณะที่โรงรถของดูคาติกำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ อีกฟากหนึ่งของ pit กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่าผิดหวังและคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ วงการ MotoGP ต้องตกตะลึงกับฟอร์มที่ดิ่งลงเหวอย่างน่าใจหายของทีม Aprilia ซึ่งถือว่าเป็นการพลิกผันที่น่าจับตามองที่สุดในช่วงสุดสัปดาห์นี้ หลังจากที่เพิ่งจะสร้างผลงานระดับ masterpiece ด้วยการคว้าชัยชนะแบบดับเบิลที่ฟิลิปไอแลนด์ พวกเขากลับต้องมาเผชิญกับความว่างเปล่าที่ Sepang อย่างสิ้นเชิง โศกนาฏกรรมของ Aprilia ในครั้งนี้มีรากฐานมาจาก สอง ปัจจัยหลักที่น่ากังวลคือ วิกฤตทางเทคนิคของตัวรถ และการหายไปของขุนพลหลัก ปัญหาเชิงเทคนิค รถแข่ง อาร์ เอส จี พี สองพันยี่สิบห้า ดูเหมือนจะสูญเสียความแข็งแกร่งอันเป็นเอกลักษณ์ของทีมไป นั่นคือความเสถียรที่เคยเป็นจุดที่นักบิดคู่แข่งต่างยกย่อง ปัญหาดังกล่าวไม่ได้ส่งผลกระทบแค่การเข้าโค้งและการเบรกเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงการเร่งออกจากโค้งทำให้รถไม่สามารถคาดเดาได้ และนักบิดไม่สามารถรีดเค้นศักยภาพออกมาได้เต็มที่ หลังจากที่ Aprilia สร้างเรื่องราวอันน่าประทับใจด้วยการไต่เต้ามาจากทีมท้ายตาราง มาเป็นผู้ท้าทายแชมป์ ตอนนี้พวกเขากลับแทบจะไม่มีตัวตนในสนามเลยในฤดูกาลที่ควรจะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา การหายไปของกำลังหลัก ทีมยังคงต้องเผชิญกับความจริงว่าจอเก้มาตินนักบิดแชมป์โลกและกำลังสำคัญของทีม ยังไม่สามารถกลับมาลงแข่งขันได้ เนื่องจากต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ขวา ซึ่งได้รับมาตั้งแต่สนามที่โมเตกิ การหายไปของเขาไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการออกสนาม แต่ยังมีผลต่อทิศทางการพัฒนารถอีกด้วย Aprilia จะถอดรหัสปัญหาความเสถียรที่หายไป ก่อนที่มันจะกลายเป็นจุดอ่อนถาวรของรถ อาร์ เอส จี พี ยี่สิบห้า ได้หรือไม่ นี่คือคำถามที่ทีมต้องรีบหาคำตอบท่ามกลางเรื่องราวดราม่าอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในสนาม นอกเหนือจากเรื่องราวของ Bagnaia และ Aprilia แล้ว รอบ qualify Mass Sprint Race ที่ Sepang ยังมีเหตุการณ์สำคัญอื่น ๆ อีกมากมายที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงอันล้วนแต่เพิ่มสีสันและความน่าตื่นเต้นให้กับการแข่งขัน อเล็กซ์ มาร์เกซโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมใน Sprint Race วันเสาร์โดยการจบการแข่งขันในอันดับที่ สอง ซึ่งผลงานนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเพียงพอที่จะทำให้เขาการันตีตำแหน่งรองแชมป์โลกประจำปี สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ และที่สำคัญมันได้สร้างประวัติหน้าใหม่ให้กับวงการด้วยการเป็นมาเกสวันทูในตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลกเป็นครั้งแรก เฟอร์มินอัลเดเกต้องเจอกับเหตุการณ์สุดประหลาดประหลาด หลังจากที่เขาล้มในรอบ qualify หนึ่งที่โค้งสี่แต่ในขณะที่กำลังขี่รถกลับเข้า pit ก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำสองจนรถพุ่งเข้าชนกำแพงอย่างจัง โชคดีที่ทีมสามารถเตรียมรถสำรองได้ทันเวลา และเขาก็ยังสามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจน qualify ได้ในอันดับที่ หก ฟาบิโอ กอติราโรจากทีมยามาฮ่ากลับมามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง และเกือบจะสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการคว้า pole position ได้สำเร็จ แต่เขากลับมาพลาดเสียเวลาในช่วงสุดท้ายของรอบอย่างน่าเสียดายทำให้ต้องออกสตาร์ทในอันดับที่ สี่ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ได้จัดฉากให้การแข่งขันในวันอาทิตย์น่าตื่นเต้นและคาดเดาได้ยิ่งขึ้นไปอีก วันเสาร์ที่ Sepang ได้ฉายภาพที่ชัดเจนคือ มันคือการตอกย้ำความเหนือชั้นทางวิศวกรรมของดูคาติ ที่สวนทางกับวิกฤตทางเทคนิคที่น่าตกใจของ Aprilia การกลับมาอย่างแข็งแกร่งของ Pecco Bagnaia เป็นสัญญาณเตือนไปยังคู่แข่งทุกคน ในขณะที่วิกฤตของ Aprilia ก็แสดงให้เห็นว่า ความสำเร็จในโลกของ MotoGP นั้นเบาบางเพียงใด และความแข็งแกร่งของขุมกำลังจากค่ายสีแดงก็ได้รับการตอกย้ำอีกครั้ง ด้วยการครองตำแหน่งแถวหน้าทั้งหมดบน grid start เหตุการณ์เหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อภาพรวมการแข่งขันที่เหลืออยู่ และการลุ้นอันดับในตารางคะแนนสะสมอย่างแน่นอน การกลับมาทวงบัลลังก์ของ Pecco Bagnaia จะเป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมาสู่ฟอร์มแชมป์โลกอย่างถาวรได้หรือไม่ และ Aprilia จะสามารถกอบกู้วิกฤตศรัทธาและกลับมาต่อสู้ได้ทันเวลาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปหรือไม่ วันอาทิตย์นี้มีคำตอบ